วันนี้เรามาคุยเรื่องฟางกัน ฟางถือว่าจำเป็นครับสำหรับการเลี้ยงวัว ซึ่งคนเลี้ยงวัวจะต้องเตรียมให้พร้อมครับ จะต้องเตรียมให้พร้อมและให้พอสำหรับเลี้ยงวัว ซึ่งการเลี้ยงวัวนั้นตีไปเลยครับว่าวัว ตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยต่อฟางหนึ่งก้อนเป็นอย่างน้อยครับ ต่อฟางหนึ่งก้อนเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าเกิดเราตีไปหนึ่งก้อนต่อตัวนี้ดีที่สุดครับ ปลอดภัยที่สุด หาที่เก็บให้ มิดชิดให้เรียบร้อยครับฟาง ทำเป็นโรงเก็บให้ดีไม่ให้โดนฝนครับสำคัญคืออย่าให้โดนฝน ถ้าฟางโดนฝนนี่จะเกิดราครับ เกิดราผุวัวเราไม่กินครับวัวเราจะไม่กิน ทำให้เสียหายทำโรงเก็บให้ดีครับฟาง เพราะฟางนี่ถือว่าเป็นอาหารหยาบที่จำเป็นครับจำเป็นในวัวของเราในสัตว์เคี้ยวเอื้อง ที่ต้องเอาไปหมักครับหมักเพื่อให้เกิดโปรตีนเกิดแร่ธาตุเกิดวิตามินที่ จำเป็นครับต่อร่างกายของวัวเราในกระบวนการหมัก ซึ่งฟางเองนี้ก็สามารถที่จะหนึ่งเอาไปให้กินตรงครับ หรือท่านที่จะปรับสภาพเพิ่มโปรตีนโดยการหมักก็ได้ หมักกากน้ำตาลยูเรียครับจะมีสูตรอยู่ หมักใส่ถังเอาไว้ก็เป็นการเพิ่มโปรตีนครับเพิ่มโปรตีนให้กับฟางสำหรับที่จะเอาไปเลี้ยงวัวของเรา ทำให้วัวเราอ้วนท้วนแข็งแรงอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของโรงเก็บฟางขนาดใหญ่ครับตัวนี้ บอกเลยว่าเก็บฟางเอาไว้ประมาณ แปดพัน ก้อน ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่งตอนนี้ เดือนกรกฎาครับช่วงกลางไปแล้วครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะพอดีครับซึ่งเมื่อเช้า ยายที่บ้านก็โทรมาครับว่าฟางหมดแล้วครับฟางหมดแล้วคอกที่โคราชครับฟางหมดแล้วแกบอกฟางกินดีมาก ก็ไม่คิดว่ามันจะกินดีขนาดนี้ก็โทรมา ก็เดี๋ยวก็จะแบ่งฟางที่ สกลนครครับไกลหน่อยก็ไม่เป็นไรครับจะแบ่งไปเสริมให้คอกที่โคราช เห็นไหมครับว่า ฟางถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นครับที่เราจะต้องเตรียมไว้ให้พร้อมครับทำห้องเก็บไว้ให้ดีซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอปัญหานี้ครับ ฟางหมดฟางไม่พอครับโดยเฉพาะหน้าฝนนี่แหละครับ หน้าฝนในช่วงทำนาพื้นที่ปล่อยพื้นที่เลี้ยงก็เริ่ม ลดน้อยถอยลงครับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทำนาไป นั้นฟางถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญสุดครับ ที่จะใช้เป็นอาหารสัตว์อาหารวัว สังเกตดีๆนะครับว่าเราเปิดเราเปิดโกดังเก็บฟางจะมีกลิ่นหอม การเก็บฟางไว้ในโรงเก็บลักษณะอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับว่าการเก็บในโกดังลักษณะอย่างนี้ จะเล็กจะใหญ่ก็ปรับตามความสมดุลเหมาะสมครับเราเปิดปุ๊บจะมีกลิ่นหอม เพราะการเก็บไว้ในโรงเก็บแบบนี้เหมือนการบ่มฟางครับบ่มให้มีกลิ่นหอมให้มีความอ่อนนุ่มวัวจะกินดีครับบอกได้เลยว่าวัวกินดีมากๆ ครับ ยกออกไปจากโรงเก็บใหม่ๆนี่วัวนี่ชอบเลย เด็กๆนี่ชอบเลยชอบกิน ก็ทำโรงเก็บให้มิดชิดให้ดีครับแล้วก็คำนวณให้ดีครับท่านเลี้ยงวัวกี่ตัว ถ้าจะให้เซฟสุดก็หนึ่งตัวก็เอาไว้เลยครับหนึ่งก้อนต่อหนึ่งตัว เหลือก็ไม่เป็นไรครับ เหลือก็ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะเอาไปใช้หนึ่งเวลาวัวคลอดก็เอาไว้รองนอนก็ได้ครับ ประโยชน์มากมายเลย หรือแม้แต่ท่านที่อย่างอื่นกิจกรรมอื่นครับ ฟางนี่เอาไปหมักเลี้ยงหนอนก็ได้ครับ หมักยีสต์หมักยูเรียใส่กากน้ำตาลเพิ่มโปรตีนกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลี้ยงหนอนเลี้ยงวัวก็ได้ ซึ่งสูตรหมักฟางก็จะมีอยู่หลายสูตรครับ มีอยู่หลายสูตร เราหมักได้ทั้งยีสต์กากน้ำตาลยูเรีย หรือหมักกากน้ำตาลยูเรียอย่างเดียวก็ได้ครับ ก็จะเพิ่มโปรตีนเหมือนกัน ก็จะเป็นสูตรหมัก ก็เป็นสิ่งดีๆครับ เช้านี้มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ เพราะหลายๆคนฟางอาจจะเริ่มหมด หาฟางไม่มี แต่ผมโชคดีครับ เก็บฟางไว้พอครับ <laughs> เก็บฟางไว้พอ โกดังก็ใช้สังกะสีเก่าครับ ดูคลาสสิกดูสวยดีครับ เห็นไหมครับ ใช้สังกะสีเก่า กั้นก็ได้เขาเรียกว่าได้ความเป็นธรรมชาติอีกแบบนึงครับ ความสวยของโรงเก็บ เป็นโรงเก็บฟางขนาดใหญ่ครับ ตอนนี้ แปดพัน ก้อนครับ บอกเลยว่าเก็บไว้ แปดพัน ก้อน น่าจะพอดี สำหรับน้องๆ สำหรับเด็กๆ ไปสู่ฤดูกาลใหม่ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวช่วงปลายปีครับ ตุลาพฤศจิกา ก็มีสิ่งดีๆครับมาเล่าสู่กันฟัง ผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียง